สวัสดีค่ะ เจอกับสายแดกนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มาแปลกไหม อ่า ชอบลุคแบบนี้นะคะ ลุคแบบผู้ดีนะคะ ผู้ดีอังกฤษเขาเนาะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะคะ เน็ต เป็นยังไงไม่รู้นะคะ เน็ต เดี๋ยวนะคะ เช็คเสียงตัวเองก่อนนะคะ เมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะคะ เน็ต เป็นยังไงไม่รู้นะคะ เน็ต เดี๋ยวนะคะ เช็คเสียงตัวเองก่อนนะคะ เมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะคะ เน็ต เป็นยังไงไม่รู้นะคะ เน็ต เดี๋ยวนะคะ เช็คเสียงตัวเองก่อนนะคะ เมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะคะ เน็ต โอเค ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปลี่ยนลุคใหม่นะคะ ดูหมวกนะคะ กินแบบผู้ดีนะคะ ผู้ดีอังกฤษนะคะ พอดีเมื่อวานนะคะ ไปเรียน อ่า อ่า เปลี่ยนตัวตนเนาะ แล้วก็ที่จริงสายแดกก็ชอบแนวนี้อยู่แล้วนะคะ แนวแบบว่าผู้ดีอังกฤษนะคะ แต่กินแบบสายแดกเหมือนเดิมนะคะ กินมือเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาเนาะ มาแปลกนะคะ วันนี้มาแปลก เออ ไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เห็น อ่า เดี๋ยวเบาเสียง สวัสดีจ้า ได้ยินชัดไหมเอ่ย อ่า เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ มัน มันกระตุก มันกระตุกแล้วก็ หายไปนะคะ ก็เลยไอ้นี่ใหม่ กดใหม่นะคะ ก็เลยเป็นสองอันเลย ดูดีไหมคะ ดูดีมีชาติตระกูลไหมคะเนี่ย <laughs> ขำก่อนนะคะ เออ มันเป็นแบบว่า พอเรากดไลค์ปุ๊บนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่ากระตุกนิดนึงอ่ะ เออ แล้วทีนี้มันก็เป็นสองอัน อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน นะคะ เราก็มา มากินกันนะคะ มากิน อ่า ส้มตำกัน นี่ค่ะ ไก่ร้อนๆนะคะ ไปไหนกันหมดเนาะ ชัดนะคะ ดิฉันแต่งตัวชัดไหมคะ ชัดเจนนะ เดี๋ยวจะ เอ่อ อันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ชอบลุคนี้นะคะ ชอบแบบหมวกใบใหญ่ๆนะคะ หมวกใบใหญ่แล้วก็แต่งตัวแบบว่าผู้ดีอังกฤษนะคะ แต่เรา เราก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ <laughs> อ่ะมากินกันเลยนะคะ ก็พอดีไปฟังโค้ชน้องน้ำเมื่อวานนะคะ พูดเรื่องเปลี่ยนตัวเองว่าตัวเองชอบแนวไหนก็ทำแนวนั้นเนาะแล้วก็ทำแบบว่าอืมแบบทำแล้วแบบสบายใจอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าทำไปแล้วแบบว่ายังไงอ่ะแบบไม่กล้าไม่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เนี่ยบอกตรงเลยว่าชอบชอบมาแต่ไหนแต่ไรแต่ก่อนตอนเป็นเด็กนะคะเดี๋ยวเล่าเรื่องตอนเป็นเด็กก่อน จะอยู่กับเพื่อนหลายๆคนนะคะเราก็จะแต่งตัวโน่นนี่นั่นนะคะเราก็จะแบบว่าเป็นผู้ดีอังกฤษนะคะเพราะว่าเราเป็นคนเวียงจันทร์นะคะแล้วพวกฝรั่งเศสเวลามาบ้านเราอ่ะเขาก็จะแต่งตัวแบบว่าใส่หมวกใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราเลยชอบอืมนะเราเลยชอบแนวนั้นมามามาตั้งแต่เด็กอืม ก็ตอนนี้ก็คือมีโอกาสนะคะไม่ไม่ได้เราก็ไม่ได้แต่งไปข้างนอกเนาะ มาเลยจ้า วันนี้นะคะกินไก่นะคะวันนี้กินไก่ ไม่รู้ว่ามัน มันส่งไปเพจเอ้ยไปเฟซพี่หรือเปล่านะไม่รู้ เมื่อกี้มันกระตุกไปนิดนึง แล้วก็หายไป ตอนนี้นะคะถุงมือหาไม่เจอนะคะก็ได้หมวกมาก่อนนะเดี๋ยวไปรื้อนะคะไม่รู้อยู่ตรงไหน สมัยก่อนก็จะซื้อไว้นะซื้อไว้แอบแต่งแต่งแบบว่าถ่ายรูปเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยอืม พอดีเมื่อวานไปอ่า ไปเรียน ที่โค้ชน้องน้ำพูดนะคะก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเราก็ชอบแนวนี้นะอะไรเงี้ย แต่งตัวเป็นผู้ดีนะคะแต่ก็กินเหมือนเดิมนะคะ <laughs> กินซวบรวบคือเก่า <laughs> ใช่ผู้มือใช้มือ ผู้ดีเก่า <laughs> แล้วก็มีโอกาสได้แต่งตัวนะคะต่อไปก็จะแต่งอย่างนี้แบบเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะไปรื้ออ่าพวกหมวกพวกอะไรนะคะแต่เสียดายอ่ะมันหน้าร้อนอ่ะเนาะ อย่างนั้นก็จะใส่พวกอ่าสูทพวกอะไรที่แบบว่าแต่งตัวแบบหน้าหนาวอ่ะอืม <laughs> ค่ะ หน้ามืดแต่ว่าเอาความสวยไว้ก่อนนะคะ <laughs> หมวกเห็นแค่ใบเดียวนะคะมันมีหลายใบอยู่ เดี๋ยวหาก่อนนะคะ ช่วงนี้มันร้อนเนาะมันก็เลยแบบว่าเออ ก็จะไปไลฟ์อยู่ตรงข้างบ้านนะคะ แต่กลัวคนข้างนอกเขามอง <laughs> ก็เลยก็เลยไม่กล้าค่ะ มาเด้อไปกินส้มตำน้ำเด้อ ใช่มีมีมีสีแดงด้วยอ่ะฮะ อันนี้เห็นชัดไหม เราตั้งกล้องแบบว่า กลัวไม่เห็นส้มตำไม่เห็นไก่เราอะไรเงี้ยเราก็กลัวไม่เห็นหมวกเราด้วยนะคะ เห็นไหมตอนนี้เห็นชัดเจนเนาะ จานใหญ่ใช่ใช่ใช่ใจ <laughs> มาเด้อทางลมเก่าเด้อ ดูจังใดกันเนาะลมเก่า เพิ่งติดใหม่ ซื้อมาไม่ได้ติดเลยลืม ไก่ตัวหนึ่งเลยนะจ๊ะจ้าไก่ตัวหนึ่งเลย มาเลยจ้า ใช่คนเยอะดูเยอะมากเลยตอนนี้นะคะประมาณสองร้อยกว่าคนนะคะ ลุกใหม่นะคะคนกำลังดู <laughs> ส้มตำนี้ไม่ได้ตำเองนะคะสายแดกไม่ได้ตำเองนะคะซื้อมา นอนตื่นแล้วก็จัดเลย อืม แต่เส้นมะละกอเขาแบบกรอบมากเลย แล้วลุคนี้เป็นไงบ้างอ่ะสวยปะ พูดตามความจริงนะ สวยไหม ย่านอีมถ้าเอาข้าวปุ้นมาย่านอีม <laughs> นี่กินตูดไก่นะคะตอนเป็นเด็กพ่อกับแม่บอกว่าอย่ากินตูดไก่แต่เราชอบกิน ไม่รู้ว่ามันอร่อยเขาแย่งกันกินหรือเปล่าเขาเลยไม่ให้กิน เขาบอกว่าตูดไก่เด็กห้ามกิน ของอร่อยอะไรเงี้ยเขาห้ามเด็กกิน อยู่อยู่แบบร้อนๆใช่ไหมอยู่ที่นี่หนาวหนาวนะคะเมืองนี้หนาวมากแถวสะพานใหม่ค่ะ <laughs> หนาวมากเลยหนาวแบบว่าเหงื่อแบบนี่เลยดูดิเนี่ย คิดฮอดเด้อ ได้ยินเสียงกรอบปะ ได้ยินเสียงไอ้มะละกอ เสียงเศษบักหุ่งกรอบปะ อืม เดี๋ยวจะสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีหมวกอีกใบหนึ่งนะคะหาไม่เจอสีม่วงมันจะเป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนที่น้องน้ำพูดเมื่อวานอ่ะ จะว่าปีกไก่ก็ไม่ใช่เนาะ รุ่นนี้เขาไม่ใช้ปีกไก่มันต้องเป็นปีกอ่า นกยุงอืมเป็นปีกนกยุง เดี๋ยวลองไลฟ์ดูก่อนนะคะคลิปนี้ว่าเป็นยังไงนะคะว่าคนทางบ้านเขาจะว่ายังไง <laughs> ถ้าผ่านก็คือจะเห็นเรื่อยๆนะคะ อะไรนะ อ๋อชอบตูดชอบตูดไก่ ใช่พี่ป๊อกก็ชอบ สายแดกก็ชอบเนาะอืม ได้ยินชัดเลยใช่มันกรอบพี่ป๊อกก็รู้สึกว่ามันกรอบ คือไม่ไม่เกี่ยวกับไม้นะคือมันกรอบจริงๆเลย ไม้เดี๋ยวไปตัวเองต้องไปดูเนาะ หิวเลยอืม เดี๋ยวพี่ป๊อกเอาไว้ให้เนาะ ไก่ อืมเดี๋ยวสายแดกเอาไว้ให้อืม พูดสลับกัน ว่าจะแต่งตัวแบบว่า คือใส่แบบ เต็มยศเลยเต็มเซตอะ ไม่กล้า ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มันค่อยเป็นค่อยไป เนี่ยมันซื้อมาเหมือนกันเนี่ยยังไม่ได้ออกจากถุงเลยนะ วันนี้สายแดกทำแค่ผัดกะเพรากินนะคะตอนเช้า อืมจัดเลยค่ะคนที่พูดอยู่ก็เหมือนกันนะคะจัดเลยค่ะร่มเกล้านะคะ <laughs> คือชอบแบบนี้ถ้าใครเห็นก็ซื้อมาฝากหน่อยนะคะหมวกนะคะ ช่วยกันทำมาหากินเนาะ ที่บ้านมีอยู่ประมาณสามใบแต่ตอนนี้หาไม่เจอนะคะ เห็นเจอใบนี้ใบนี้ก็เป็นใบที่ว่า อ่า ไปไปตลาดจะใส่บ่อยนะคะใบนี้นะคนแถวนี้เขาจะเห็นบ่อย มาเด้อมาเด้อ ผู้ดียังไงไม่รู้ใช้มือนะคะ ผู้ดีเก่า นี่นี่น่องไก่ อยากกินเนี่ยไก่ ไก่แถวประตูน้ำเนาะเขายังไม่เปิดร้านประตูน้ำ อืมส้มตำร้านเนี้ยอร่อยอยู่ แต่สู้แม่อู้ไม่ได้นะ สู้ร้านแม่อู้ไม่ได้ คืออะไรเอ่ย ชุดอะไรดีเอ่ย ชุดที่ต้องใส่แดกใส่หรือว่าชุดอ่าน้องน้ำใส่ ของน้องน้ำพี่ก็ นึกภาพออกนะคะมีสองชุดนะคะที่ให้เลือก หนึ่งก็คือชุดไทยเนาะ สองก็ชุดเอ่อพราหมณ์ที่พี่ป๊อกพูดเมื่อวาน นึกภาพออกเลย อืม TikTok ก็พอ TikTok นะคะมีคนกดไลค์ให้รัวๆนะคะ ไม่ค่อยกินเลยอ่ะกินแบบผู้ดีนะ กินแบบนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะคะ จะชุดอะไรก็ดีอย่างนี้เหรอคะ คือเขาเป็นผู้ดีอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ใช่ จัดไป ลุงกินผัก มันเข้าเฟซพี่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่น่าจะแท็ก อย่าเพิ่งออกนะคะสองร้อยคนนะคะ ไม่เข้านะคะ พี่ป๊อกว่าอยู่ทำไมมันถึงไม่ไม่ไม่มีคนนะคะตอนนี้แค่สองร้อยเองปกติมันต้องสามหมื่น <laughs> อืม เดี๋ยวกินกันต่อนะคะ คนไหนมาดูที่หลังก็มาดูนะคะ กินไก่เอ้ยกินคนเดียวนะคะไก่ เขาคงไม่ชินเขาคงจำพี่ไม่ได้อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำบ่อยๆ น้ำจิ้มไก่ก็มีนะแต่ไม่กิน ไม่เคยกินเลยอะน้ำจิ้มไก่บอกแล้วว่าไม่ให้อย่าให้อย่าให้เขาให้ หนาวมากเลย หนาวจนสั่นหมดแล้วนะตอนนี้นะ มีคนไลน์มานะคะ อืมถามเรื่องนี้เนี่ยแหละเซรั่มนะ อืม ไม่เป็นไรแล้วจัดใหม่ อันไหนที่ไม่สะดวกเราก็เอาไว้ก่อน แต่ผ่านใช่ไหม ผ่านใช่ปะ เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวเดี๋ยวจะจัดเต็มนะคะ อืม อร่อยอยู่อร่อยอยู่ ก็จะตำเองนะตอนแรกนะ ร้านนี้อร่อย ใช่พี่ป๊อกก็ชอบมากเลย หนาวสั่นเนี่ย ขาเนี่ยสั่นดึกๆๆเลย โอเคนะคะถ้าผ่านก็จะทำต่อไปนะคะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจ ติชมได้นะคะ จะไปหาหมวกนะ เดี๋ยวไปหาหมวกก่อน กินน้ำก็กินแบบผู้ดีเลยนะคะ เห็นไหม โอเคนะคะเราจะจบไลฟ์กันแค่นี้นะคะสั้นๆวันนี้ก็คือมาวันแรก อ่าของการเปลี่ยนลุคใหม่ของสายแดก ต้องแปลกใจนะคะ ใครแปลกใจบ้างนะคะทักทายกันมานะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณอ่า สองร้อยคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะโอเคค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย